คลั่งมาจากไหนเป็นสองผัวเมียนะครับเมียเป็นคนไทยผัวเนี่ยเป็นฝรั่งขึ้นรถไฟไปปรากฏว่าผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบนรถไฟไอ้ผัวก็ด่าเมียด่าหยาบๆคายๆแล้วก็ส่งเสียงดังไปทั่วสุดท้ายผู้โดยสารที่อยู่ตู้โดยสารเดียวกันเขาก็ทนไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมปรากฏพอเตือนไปไอ้ผัวคนนี้หันมาด่าแล้วก็ด่าเหยียดบอกประเทศไทยเนี่ยมันแย่เขมรดีกว่าตั้งเยอะเท่านั้นแหละครับรู้เรื่อง ล้อเล่นกับระบบเนาะ ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคนที่อยู่ภายในตู้โดยสารตู้นี้บอกว่าทนไม่ไหวจริงๆปากดีก็ต้องเจอสาวหมัดใส่ไม่ยั้งจากบรรดาผู้โดยสารที่พากันประเคนให้นะครับได้กินไปหลายหมัดเลยน่าจะอิ่มพอสมควรเอาต้นเรื่องมายังไงสองผัวเมียขึ้นรถไฟน่าจะเป็น สายจากภาคใต้เนี่ยนะครับซึ่งฝั่งเมียเนี่ยเป็นคนไทยผัวเนี่ยเป็นฝรั่งแล้วสองผัวเมียขึ้นมาปุ๊บทะเลาะกันบนรถคือไม่ได้ทะเลาะกับใครนะทะเลาะกันเองเนี่ยระหว่างผัวเมียผัวก็ทุบกระจกหน้าต่างทุบไอตัวไฟของรถเนี่ยจนแตกเลยแล้วก็ยืนโชว์นิ้วกลางให้เมีย ท่ามกลางสายตาของธารกำนันนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ลามมาด่าคนบนรถไฟที่เขานั่งกันอยู่เฉยๆเนี่ยโชว์นิ้วกลางให้คนทั้งตู้โดยสารเลยแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันแย่เขมรเนี่ยดีกว่าตั้งเยอะเสียงดังรบกวนคนจะหลับจะนอนปรากฏว่าช่วงเวลาเกิดเหตุมันตีหนึ่งกว่าๆฝรั่งคนนี้ทำตัวกลางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เดินมาจะควบคุมสถานการณ์ก็ไปเตือนปรากฏพอเจ้าหน้าที่ไปเตือนไปปรามเสร็จปุ๊บมันด่าเจ้าหน้าที่
โอ้
เสร็จปุ๊บนะ
ไม่ได้กลัวเลย
มันก็ลงมือทำร้ายเนี่ยต่อยเจ้าหน้าที่ไปด้วยผู้โดยสารเขาเห็นเขาก็ทนไม่ไหวก็เลยจัดไปตามคลิปเลยนะครับเจ้าหน้าที่สุดท้ายนะไล่ฝรั่งคนนี้ลงจากรถไปแต่กว่าจะลงไปได้วุ่นวายมากคือรถเนี่ยจะไปจอดสถานีข้างหน้าจอดปุ๊บไล่ลงเลย
ค่ะ
ไม่ต้องรอไม่รู้หรอกปลายทางไปไหนจะสร้างความวุ่นวายแบบนี้ให้นั่งต่อไม่ได้นะครับสุดท้ายมันก็โอ้โหคิดว่าตัวเองอยู่ในบ้านตัวเองมั้งคือเจ้าที่จะลากลงจากรถอย่านะอย่านะอย่ามาแตะตัวไอนะ คือถ้าเกิดเป็นบ้านเมืองฝรั่งเนี่ยไม่มีความผิดชัดเจนคุณไปแตะตัวเขาไม่ได้
อ๋อ
มันจะเป็นเรื่องของกฎบัตรกฎหมายนะครับเขาก็เอาสิทธิส่วนบุคคลข้อนี้มาอ้างนะว่าอย่ามาแตะตัวแล้วมันก็ด่าคนไทยฉอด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 เลยเมียที่เป็นคนไทยเนี่ยไม่ได้ห้ามปรามผัวเลยแม้แต่คำเดียวนะครับแถมยังหันมาด่าคนไทยด้วยกันอีกนะพอโดนไล่ลงจากรถเนี่ยบอกว่าผู้โดยสารกับรถไฟขบวนนี้มันเหี้ยม
อืมค่ะ อุ๊ย
แต่ว่าไม่ได้ใช้คำนี้
โอ๊ยตาย
อันนี้พี่บอลเลี่ยงให้เขาบอกว่ามันเหี้ยมมากตอนลงรถไฟไปก็ตะโกนด่าไล่หลังฝรั่งคนนี้มันก็ยังตะคอกใส่สถานีตะคอกใส่รถไฟแล้วแถมเดินมาทุบกระจกหน้าต่างต่ออีกรอบหนึ่งโอ้โหโชคดีมากที่เจ้าหน้าที่ลากตัวลงไปได้ถ้าเกิดต้องทนนั่งกับคนแบบนี้ไปจนสุดสาย ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เพราะดูแล้ว
ค่ะจะถูกแจกยำ
ผัวก็ทะเลาะกับเมียต่างฝ่ายต่างก็ไม่ห้ามกันคือถ้าทะเลาะกันสองคนน่ะแล้วมันจบอ่ะไม่มีใครเขาว่าหรอกนะ
เนาะ
แต่นี่ฝั่งผัวมันลามมาด่าคนในโบกี้ด่าประเทศไทย
ค่ะ เหมารวมด้วย
และแถมยังบอกนะว่าเขมรดีกว่าคือเราไม่สนใจหรอกนะครับคุณผู้ชมว่าใครเนี่ยจะเห็นว่าไทยหรือเขมรดีกว่าแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้คิดอะไรเวลาพูดออกมาเนี่ยช่วยดูบรรยากาศด้วย ว่าคนในรถเขาเป็นยังไง
สถานการณ์น่ะ
ค่ะ
นะจะชอบเขมรมากกว่าก็ไม่ได้ว่าเราบังคับใจใครไม่ได้
ย้ายไปอยู่เลยยังได้
ก็เนี่ยก็ชวนทั้งผัวทั้งเมียน่ะย้ายไปอยู่เขมรเลยถ้าดีกว่านัก
ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบบังคับว่าคุณต้องอยู่ประเทศไทยซะหน่อย
คืออยู่ประเทศไหนเราก็ต้องให้เกียรติประเทศนั้นด้วย
ใช่
อย่างน้อยๆนะให้เกียรติความเป็นคนของบุคคลที่คุณเรียกว่าเมียคนที่คุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาอะให้เกียรติความเป็นผู้หญิงหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าการที่มาตบตีด่าทอทำร้ายกันต่อหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนรถสาธารณะแบบนั้น ไม่แน่ใจว่าคุณผู้หญิงมีโอกาสได้ดูอยู่หรือเปล่า ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
<chuckles>
รักที่ดีคือรักตัวเอง
เออ
รักตัวเองไม่เคยเอามือตัวเองเนี่ยตบตัวเองเลยสักวันอย่างน้อยๆวันไหนมันเหงาวันไหนมันเศร้าเนี่ยกอดตัวเองมือตัวเองเนี่ยอุ่นไม่ได้แพ้กันกับมือคนอื่นเลยนะคะถ้ามีผัวและชีวิตไม่ได้ดีขึ้นอย่าไปมีมันเลยค่ะจากใจ จริงๆอินอะไรขนาดนั้น
<chuckles>